สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องรายการที่มีแต่สาระความรู้ข้อมูลข่าวสารดีๆ และที่สำคัญที่สุด ลงแต่ข้อมูลข่าวสารที่เป็นเรื่องจริงจากหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องโดยตรงเท่านั้นนะครับ ข่าวลือข่าวปลอมข่าวปล่อยข่าวลวงไม่ลงอย่างเด็ดขาดนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับเป็นเดือนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ในช่วงสองปีที่ผ่านมาหลายๆท่านอาจจะไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ เพราะว่า สอง ปีที่ผ่านมานะครับมีการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งวันนี้นะครับมีการประชุมคณะรัฐมนตรีในส่วนของหน่วยงานกระทรวงทบวงกรมต่างๆนะครับ และท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เกริ่นหรือได้ให้ทุกกระทรวงทบวงกรมไปจัดเตรียมหาของขวัญปีใหม่ให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน เพื่อจะได้มาส่งมอบความสุขกันในช่วงปีใหม่นี้นะครับ ซึ่งการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กล่าวนั้นนะครับผมถึงการเตรียมของขวัญปีใหม่ให้ประชาชนว่าได้สั่งการให้ทุกกระทรวงทบวงกรมเตรียมของขวัญปีใหม่ไว้แล้ว หวังว่าปีใหม่ประชาชนจะมีความสุข เนื่องจากเราไม่มีความสุขมากว่า สอง ปีแล้วนะครับ เนื่องจากติดปัญหาสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับมาตรการโควิด Free Setting และมาตรการต่างๆที่ประชาชนต้องร่วมมือด้วย ถ้าไม่มีการแพร่ระบาดมากๆ ใครอยากจะทำหรือใครอยากจะ ปิดหรือล็อกดาวน์อะไรต่างๆ ก็ขอให้ไปกันให้ได้แล้วกัน และรวมไปถึงเมื่อถามว่าของขวัญปีใหม่จะมีการเพิ่มโครงการคนละครึ่งเฟสสี่หรือไม่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากล่าวว่าให้ไปถามกระทรวงการคลัง ถ้ามี ก็จะต่อให้นะครับผม แต่ถ้าไม่มีเงิน ก็อาจจะยังไม่ต่อนะครับ ซึ่งไปสอดคล้องกับ ก่อนหน้านี้นะครับผม ท่าน โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวออกมานะครับทางเพจ Facebook ว่า จะมีการนะครับเปิดให้ลงทะเบียนเป็นของขวัญปีใหม่นะครับในช่วงสิ้นปีนี้ แต่ถ้า ในเรื่องของการกำหนดหลักเกณฑ์และระบบต่างๆยังไม่พร้อมก็อาจจะเลื่อนไปเปิดให้ในช่วงต้นปีใหม่นะครับผม ซึ่งเกณฑ์รายได้ครัวเรือนเบื้องต้นก็ สองแสน บาทนะครับ และยังมีทรัพย์สินต่างๆนะครับผม และ ในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟสสี่นั้นนะครับ ก็จะต้องดูในส่วนของ เงินที่มีอยู่ณตอนนี้นะครับว่า ยังคงมีเหลือนะครับพร้อมที่จะแจกให้สำหรับโครงการคนละครึ่งเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าด้วยนะครับผมและในส่วนของกระทรวงทบวงกรมอื่นอันนี้นะครับผมก็จะต้องรอ เข้าที่ประชุมนะครับประมาณวันที่ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับเพื่อประมวลผลอีกครั้งหนึ่งว่าแต่ละหน่วยงานกระทรวงทบวงกรมจะมีของขวัญปีใหม่อะไรมาแจกให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับเพื่อส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่และให้ประชาชนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมีความสุขนะครับและในส่วนของข้อมูลต่างๆในช่วงเวลานี้นะครับผมผมอยากจะแจ้งเตือนให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับในส่วนของข้อมูลข่าวปลอมข่าวปล่อยต่างๆช่วงนี้มีออกมาเยอะมากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการแจก โครงการเพิ่มเติมจากรัฐ สามพัน ห้าพัน เจ็ดพัน หมื่นหนึ่ง หมื่นห้าพัน ตอนนี้นะครับผมผมขอแจ้งนะครับว่า ข้อมูลข่าวสารแบบนี้ค่อนข้างจะเยอะ และถ้าท่าน ไม่อยาก พลาดรายละเอียดที่เป็นเรื่องจริงนะครับผมผมจะลงข้อมูลในส่วนของ หน่วยงานภาครัฐเท่านั้นนะครับผมเป็นข้อมูลที่เชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ เป็นนะครับ การเขาเรียกว่า ประกาศออกมาจากกระทรวงการคลังนะครับผมล่าสุดเลยเมื่อวันก่อนนะครับว่าตอนนี้มีข่าวปลอมออกมาเยอะนะครับว่าจะมีการแจก หมื่นห้าพัน นะครับให้กับ ผู้ที่เป็นหัวหน้าครัวเรือนนะครับทุกครัวเรือนจำนวน หมื่นห้าพัน อันนั้นกระทรวงการคลังก็ออกมาแจ้งบันที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าเป็นข่าวปลอมนะครับผมในช่วงนี้นะครับผมสำหรับ ท่านที่ต้องการสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่อันนี้นะครับผมผมขอแจ้งอย่างนี้แล้วกันเนาะก็คือถ้าท่านที่ เป็นคนเก่า ไม่ต้องเสียใจไปนะครับท่านก็จะต้องเข้ามาสมัครใหม่ทุกคนนะครับผมเพราะว่ารัฐก็จะมีรายละเอียดและหลักเกณฑ์การเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ทุกท่านนะครับผมอันนี้ก็เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นก็รายได้ครัวเรือน สองแสน นะครับถ้าสมัครผ่านก็จะใช้บัตรประจำตัวประชาชนมาแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในส่วนของคนที่เคยสมัครและไม่ผ่านอันนี้ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับรัฐพร้อมที่จะเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงปีใหม่นี้หรืออาจจะต้นปีหกห้านี้นะครับเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่และในส่วนของโครงการคนละครึ่งนะครับก็จะต้องไปดูก่อนนะครับว่าคลังยังคงมีเงินเพียงพอเพื่อมา แจกให้ในช่วงของขวัญปีใหม่หรือเปล่าซึ่งท่านนายกก็ได้กล่าวไว้ตั้งแต่ต้นคลิปตามที่ผมแจ้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับผม ในส่วนของกระทรวงทบวงกรมอื่นอันนี้ก็จะต้อง มาดูกันอีกทีนะครับว่า ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้จะมีการอนุมัติ แต่ละหน่วยงานกระทรวงทบวงกรมว่าจะมีของขวัญปีใหม่อะไรมาแจกให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับผมอย่างไรแล้วนะครับช่อง IT มีสาระตอนนี้ก็ดำเนินดำเนิน รายการมาประมาณสัก สามปีแล้วนะครับผมหลายๆท่านนะครับที่ติดตามช่องก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าการ ให้ข่าวนะครับต่างๆเนี่ยผมก็พยายามจะหาข้อมูลที่เป็นเรื่องจริงจากหน่วยงานภาครัฐเท่านั้นนะครับผมมาเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการของขวัญปีใหม่อะไรอย่างไรสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับผมเพื่อให้ รัฐบาลนะครับ จะได้จัดเตรียมของขวัญปีใหม่ให้กับท่านได้ถูกใจมากที่สุดด้วยนะครับเพราะว่า รัฐบาลนะครับก็อาจจะต้องมาดูในส่วนของความต้องการของพ่อแม่พี่น้องประชาชนอีกส่วนหนึ่งนั่นเองนะครับผมว่าท่านต้องการอะไรนะครับในส่วนของ ค่าน้ำค่าไฟ มีลดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมหรือในเรื่องของ โครงการอื่นที่จะเพิ่มเติมขึ้นมาไหมอะไรแบบนี้นะครับผมแต่ที่แน่ๆก็จะมีอยู่สองโครงการนะครับผมก็คือการเปิดลงทะเบียนบัตรคนจนนะครับซึ่งคาดว่าจะเป็นของขวัญปีใหม่ไม่ช่วงปลายปีนี้ก็เป็นต้นปีหกห้านะครับสำหรับโครงการคนละครึ่งอันนี้ยังคงต้องมารอดูความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า ตรงส่วนนี้จะต้องไป เขาเรียกว่าปรึกษาหารือกันก่อนนะครับในส่วนของกระทรวงการคลังและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าจะมีเงินมา ให้หรือเพิ่มเติมให้กับโครงการคนละครึ่งหรือเปิดให้ลงเฟสสี่กันอีกหรือเปล่านะครับผมอันนี้ก็จะต้องรอหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ก่อนนะครับ และนี่ก็เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับผมข่าวดีจากนายกรัฐมนตรีที่ได้สั่งการให้ทุกกระทรวงทบวงกรม จัดสรรหาของขวัญปีใหม่มาแจกให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ช่องรายการ IT มีสาระขอให้ทุกท่านมีความสุขในช่วงปีใหม่นี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ